นั่นคืออะไร งานบันเทิงรูปแบบใหม่งั้นเหรอ ไม่ดีแล้ว หนีก่อนละ สัตว์ประหลาดกำลังมา อา
วิญญาณฟักทองนี่มาจากไหน กล้ามาสร้างปัญหาในเมืองหงสาของข้า ยังไม่ถอยไปอีก ไม่งั้นข้าจะเอาเจ้ามาทำซุปฟักทองแล้วนะ
ประมุขนิกาย สิ่งนี้ดูแล้วไม่ได้มาดีนะ
เอะอะอะไร ดูข้ารับมือกับมันแล้วกัน ใครกัน ใครใช้พันธะพิเศษ
ข้าเอง นี่เป็นวันแรกที่ข้าเริ่มงานน่ะ ประมุขนิกาย มีเวลาคิดถึงเรื่องงานด้วยหรอ
มันกำลังบินเหรอ
ดูเหมือนจะใช่นะ
ว้าย
มันเหมือนไม่ถูกต้องนะ หากข้าไม่ได้ทำอะไรเลย มันเหมือนข้าไม่มีทางเลือก แต่ข้าต้องเปิดเผยตัวตนของข้า
หยุน
ไม่ต้องห่วง เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่แหละ ที่จริง ข้าคือพันธมิตรแห่งความยุติธรรม พันธมิตรลึกลับเช่อ
ดูเร็ว นั่นดูคุ้นๆ เป็นไปได้ไหม ว่ามนุษย์ชั่วช้าสีน้ำเงินปรากฏตัวแล้ว
ใช่แล้ว นั่นแหละเขา ฮ่า ข้ากลับมาแล้ว ข้าจะปกป้องความปลอดภัยของทุกคน สุขสันต์ฮาโลวีน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ